สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องบันทึกลึกลับนะคะ ในคลิปนี้เรานำประสบการณ์สยองของคนขับแท็กซี่คนหนึ่งมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ และเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามฟังกันในคลิปนี้ได้เลยนะคะ โดยเราให้ชื่อเรื่องนี้ว่าสาวชุดดำค่ะ แต่เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับคุณสมปองค่ะ โดยคุณสมปองนี้เขาเดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัด มาที่กรุงเทพมหานครด้วยการเป็นคนขับแท็กซี่ แต่เขามาได้ไม่นาน ก็ต้องเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีผู้โดยสารมาใช้บริการสักเท่าไหร่เลย เขาวิ่งรถ สองสาม วัน แน่นอนว่ามันเงียบกริบจนเขารู้สึกท้อแท้ คุณสมปองนั้นเขาก็ขับรถไปทั่วค่ะ แต่ก็ยังคงไม่ได้ผู้โดยสารจนเวลาใกล้จะสี่ทุ่ม ตอนนี้ต้องรีบกลับบ้านละค่ะ เพราะว่าใกล้จะติดเวลาเคอร์ฟิว เขาจึงขับรถไปด้วยอาการที่หดหู่สุดชีวิต ในใจก็คิดว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อีก เขาคงจะกลับบ้านไปทำนาซะดีกว่า ขืนอยู่ต่อไปแบบนี้มีอดตายอย่างแน่นอน ในตอนนั้นเวลาก็ประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วค่ะ คุณสมปองเขาก็มองไปตามท้องถนนที่เขาวิ่งไปนั้น มันค่อนข้างเงียบ ไฟทางก็อยู่ห่างกันและลิบหรี่เต็มที่ เขาขับไปด้วยอาการแบบนั้นจนกระทั่ง รถขับผ่านวัดวัดหนึ่ง และเขาก็ยกมือขึ้นมาไหว้ว่า สาธุ วันนี้ขอให้ลูกได้ลูกค้าด้วยเถิด เพียง หลังจากนั้นเขาก็หันไปเจอร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างถนน ไฟรถส่องไปปะทะกับผู้หญิงผมยาวท่านหนึ่ง และกำลังโบกรถอยู่อย่างช้าๆ คุณสมปองดีใจมาก ค่อยๆชะลอรถเข้าเทียบข้างทาง และเมื่อเข้าไปใกล้ เขาก็ต้องตกใจเล็กน้อย เพราะแม่สาวคนนั้นเนี่ย ผมยาวแถมผมเผ้ารุงรัง ตัวขาวซีด ใส่ชุดเดรสสีดำคลุมเข่า ยืนก้มหน้าทำให้มองหน้าเธอไม่ชัด ไปไหนครับ คุณสมปองเอ่ยปากถาม และเธอก็ตอบกลับมาอย่างช้าๆว่า ซอย คุณสมปองรีบตอบกลับว่าได้ครับเชิญขึ้นเลย และคุณสมปองก็ต้องอาปากค้างกันไปนิดนึงค่ะ เพราะเขายังพูดไม่ทันจบ แม่หญิงคนนั้นเธอก็ขึ้นรถมานั่งตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ แถมยังไม่ได้ยินเสียงปิดประตูรถอีกด้วย และด้วยความที่ว่าเวลามันก็ใกล้จะเคอร์ฟิวเข้ามาทุกที เขาจึงต้องรีบไปยังจุดหมาย และด้วยความโชคดีที่ว่าทางที่เขาจะไปเนี่ย มันก็เป็นทางเดียวกันกับทางกลับบ้านของเขา ตลอดทางคุณสมปองก็พยายามที่จะชวนคุย แต่สาวคนนั้นเธอก็เอาแต่นั่งก้มหน้านิ่งไม่ตอบ จนรถเคลื่อนมาถึงซอยที่เธอบอก และก็พบว่าตรงนั้นเป็นวัดวัดหนึ่ง เธอบอกให้เขาขับเข้าไปตามถนนที่ตัดเข้าวัด แต่ไม่เท่าไหร่ก็เจอกับทางตัน มีเพียงกำแพงวัดที่เต็มไปด้วยรูปของผู้เสียชีวิต ในตอนนั้นคุณสมปองเขารู้สึกกลัวมาก จึงหันไปหาผู้โดยสาร แต่เจ้ากรรม เธอหายไปแล้ว ด้วยความตกใจคุณสมปองจึงรีบออกรถด้วยอารมณ์ตื่นกลัว แทนที่เขาจะใส่เกียร์ถอย กลับเหยียบคันเร่งจนชนเข้ากับกำแพงของวัด ที่บรรจุรูปของผู้ตายอยู่ คุณสมปองเปิดประตูลงไปดูว่าเขาชนอะไรไปบ้าง และก็มองเห็นว่ากำแพงวัดนั้นแตก ช่องที่บรรจุอัฐิก็เปิดออกมา เขาเดินเข้าไปเห็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งก็ขนลุก เพราะว่าเธอนั้นคือคนคนเดียวกันกับที่เขารับขึ้นรถมาอย่างแน่นอน ถึงจะมองไม่ชัด แต่เขาจำได้แบบชัดเจน ตุบ เสียงเหมือนอะไรหล่นลงมาที่หน้ากระโปรงรถ คุณสมปองจึงหันกลับมาดูในทันที และเขาก็พบร่างของหญิงสาวในชุดเดรสสีดำ แต่ตอนนี้ร่างกายผิดรูป แขนหัก ขาหัก และพยายามพยุงตัวขึ้นมาอย่างยากลำบาก เธอคลานลงจากรถลงมาที่หน้าคุณสมปองอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะใช้มือนั้นจับที่ข้อขาของเขาเอาไว้ ทำให้คุณสมปองล้มลงก้นจำบำอย่างแรง พร้อมทั้งแหกปากขอความช่วยเหลือ ฉี่ราดกางเกงอย่างไม่รู้ตัว และก็ได้ยินเสียงผีสาวพูดขึ้นมาว่า มาอยู่ด้วยกันเถอะ มาอยู่กับหนูนะ ฮ่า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  คุณสมปองร้องตกใจอย่างสุดเสียง ก่อนที่สติสัมปชัญญะทุกอย่างจะดับวูบลง เขาหมดสติไปในทันที ต่อมาในรุ่งเช้า ท่านเจ้าอาวาสก็ให้ชาวบ้านมาช่วยกันปฐมพยาบาลคุณสมปองจนฟื้นคืนสติมา และหลังจากที่ได้สติ คุณสมปองอยู่ในอาการตื่นกลัว ไม่ให้ใครเข้าใกล้ ร้องแต่ว่ากลัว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  จนท่านเจ้าอาวาสต้องเอาน้ำมนต์มาพรมให้ และเวลาก็ผ่านล่วงเลยเป็นชั่วโมง คุณสมปองจึงมีสติกลับคืนมา และเมื่อได้สติ เขาจึงค่อยๆเล่าให้ท่านเจ้าอาวาสและชาวบ้านฟัง ทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว ก่อนจะมีมัคคทายกเล่าให้ฟังว่า หญิงสาวที่คุณสมปองเจอน่าจะเป็นส้ม เด็กสาวที่เสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน ท่านเล่าต่อว่าส้มนั้นอยู่บ้านถัดจากวัดไปสองร้อยเมตร วันนั้นดึกแล้ว ส้มก็น่าจะกำลังโบกรถเพื่อกลับบ้าน ให้แท็กซี่เนี่ยมาส่ง แต่แท็กซี่คันนั้นกลับคิดไม่ดีกับเธอ พาเธอไปข่มขืน แต่เธอก็ไม่ยอมพยายามต่อสู้ ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าทั้งคู่น่าจะทะเลาะกัน เลยทำให้รถเสียหลักชนกับต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับที่คุณสมปองจอดรับ และรถแท็กซี่คันนั้นก็เกิดประกายไฟขึ้น ตัวคนขับหนีออกมาได้ แต่ส้มติดอยู่ในรถออกมาไม่ได้ และถูกไฟคลอกตาย และศพของเธอก็ถูกนำมาทำพิธีที่วัดนี้ และเอาอัฐิไปใส่ไว้ช่องกำแพงที่รถของคุณสมปองชนนั่นแหละ หลังจากนั้นก็มักจะมีคนมาเจอเธอยืนโบกรถอยู่ข้างทางเสมอ โดยเฉพาะรถแท็กซี่ โดนหลอกกันเป็นประจำ หลังจากเรื่องราวนี้ผ่านพ้นไป คุณสมปองก็ซ่อมและก็คืนรถให้กับอู่ พร้อมกับเดินทางกลับบ้านไปทำไร่ไถนา แต่ก่อนที่เขาจะกลับ ก็ไม่ลืมที่จะไปขอขมาส้ม พร้อมกับซ่อมแซมกำแพงวัดนั้นให้เรียบร้อย และนี่ก็คือเรื่องราวของคุณสมปองที่ดันไปเจอผีคุณส้มที่ยืนโบกรถอยู่ เธอน่าจะแค้นรถแท็กซี่ เพราะว่าหลอกเธอไปข่มขืน และสุดท้ายก็ทิ้งเธอให้ตายในรถค่ะ และเรื่องราวนี้ก็จบลงที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆมีประสบการณ์สยองอะไร มาแบ่งปันเราได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ และสำหรับในคลิปหน้า เราจะนำเรื่องราวแบบไหนมาเล่าให้ฟังนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดประสบการณ์สยองจากพวกเราบันทึกลึกลับค่ะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลากันที่ตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ